สองแถวนะคะเหมือนเขาเข้าใจผิดว่ารถเขาอยู่ที่นี่
เออ
อืม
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 แล้วไงต่อ
แล้วทีนี้เขาก็เหมือนฝรั่งคนนั้นเขาก็จอดรถไว้ เขาขี่มานี่แหละขี่ปกตินะฝรั่งคนนั้น
อืม
อืม
เออแล้วฝรั่งคนนี้เหมือนหาเรื่องเขา
เนี่ยเนี่ยป๊าป๊าส่งรูปมาให้ดูแล้ว
อืม
อืม
หาเรื่องเขาแล้วไงต่อ แล้วแล้วไงต่อ
แล้วก็ก็ไปตีที่นู่นกัน
อืม ตีกับกลุ่มไหน
กลุ่มอันนี้ช่วยกันแล้วก็หลายกลุ่มหลายคนเลย
มีคนไทยไหม
คนไทยก็มีนะ วิน
วินด้วยโบ๊ทด้วยประมาณนั้นนะนะ
ใช่ อืม
มาช่วยหรือมา ดีหรือไง
เหมือนเขาห้ามกัน
ห้าม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ